ไม่ใช่ปรองดองแล้วจัดคดี 112 แกนนำทำเรื่องไม่จบแน่ บางฝ่ายก็มองว่าต้องบังคับใช้กฎหมายสังคมถึงจะสงบสุข บางฝ่ายก็มองว่าเฮ้ยสถานการณ์ณขณะนี้เนี่ยมันไม่จบนะหนึ่งในนั้นก็คือสมคิดเชื้อคงครับเป็นสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย บอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาก็กำลังตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์และปรองดอง คุณชวนเป็นเจ้าภาพนะจะเชิญตัวแทนแต่ละฝ่ายไปแต่พอมาดำเนินคดีมาตรา 112 กับแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ยก็เลยต้องถามกลับไปว่า แล้วแบบนี้ก็ไม่รู้จะปรองดองกันอย่างไร เพราะการสร้างความปรองดองต้องแสดงความจริงใจและต้องเข้ามาทำเองเพราะกลุ่มที่เข้ามาทำตอนนี้ไม่มีอำนาจตัดสินใจ มีแต่เพียงการหาข้อมูลให้เท่านั้น คนที่จะทำปรองดองในตอนนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ผมยืนยันว่ามีแต่การพูดคุยเท่านั้นที่จะทำให้เกิดการปรองดองหากไม่ดำเนินการเช่นนี้ต่อให้ตั้งคณะกรรมการปรองดองมากี่ชุดก็เท่านั้น ดังนั้นขอเรียนไปยังรัฐบาลว่าเรื่องนี้คนไทยทั้งนั้นจึงอยากเห็นการพูดคุยอย่างเปิดเผยและผู้ชุมนุมต้องมาพูดคุยด้วยมิเช่นนั้นจะบานปลายไปเรื่อยๆคนที่มีอำนาจต้องเดินเข้าไปคุยมิเช่นนั้นเรื่องก็ไม่จบ เมื่อถามว่าส่วนตัวมีความกังวลต่อการชุมนุมวันนี้หรือเปล่าสมคิดก็บอกว่าส่วนตัวไม่กังวลเพราะ เดินทางบ่อยและเห็นว่าการชุมนุมมีกรอบชัดเจนอยู่แล้วคงไม่มีปัญหาอะไรแต่ขอฝากเจ้าหน้าที่ว่าอย่าทำอะไรรุนแรงอย่าถึงกับฉีดน้ำกันเลยหากยิ่งไปกั้นลวดหนามเขาก็ยิ่งออกมาอีกนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่เป็นสภาพการทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก่อนที่จะได้ไปติดตามว่า เนื้อหาของการชุมนุมในวันนี้เนี่ย จะเป็นกันอย่างไร
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ